เออศูนย์ประตูต่อศูนย์เนาะแข่งกันทวนคะแนน
สบายดีปะลุงพอๆกับซ่องน้องมิตรปะลุงไง
เนาะ
ตอนนี้กำลังอ่า อิหยัง ร่วมหรือว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าอิหยังวะ
อัน เอิ้น
จ้า
เอิ้นว่าอิหยังกะ ตีเอานี่แหละปะลุงไง <laughs> ลืมเลย กำลังเคารพกำลังเคารพกรรมการเนาะแม่น ประมาณนี้แหละปะลุงไง
กำลังลงตัวจริงบัดนี้
เออ อาถือว่ามสตะโพต่อมื้อนี้
มส ท่าโพกับมสนาบ่ปะลุงไงมื้อนี้
เออ จ้า อาจารย์คำบี
โอ้มสนาบ่มสนาบ่
อายืมบานแน่ บานเตะบานเตะ
ปุ๊น้องมิตรปะลุงไง
กี้ บานบาน
ถ้าว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ปะลุงไง เออกองเสียข้างนั้นเนาะ
หลายเนาะ
เป็นตาอยากปุ่นอี ว่ามาเลย ว่าว่านั่นเสียปะลุงไง
จำซามจังหวะนี้
จ้ะ อาเสื่องเมียนแล้ว เออ
จำซามข้างหน้า
คุมมาโลดกองหลังนะคุมมาโลด
ข้างหน้าก็
นักกีฬาลูกถ้าพวกมาในสุดสีขาวส่งสีแดงเออถือว่าขาวแดง
คุม มสภูมิได้สองศูนย์ปะลุงไง ระหว่างมสนาบ่กับมส ท่าโพนี่ไผสิได้ปะลุงไงมื้อนี้
อาวส
กลับมา
นาบอ
เสียซอยเสียซอย
สุด สีฟ้า เนาะ
ส้มซอยเสียบ่บ่มิดนี่เด้อปะลุง
อาโพหักษาประตูด้านใต้เด้อมสทโพ อาเปลี่ยนสุดให้เด้ เออเอาเสือดำไปหน้าและนุ่งมัน เออ เออ
เอ๊ะ
โอ้โห
เออ
เป็นเงินเป็นคำมีว่าสิว่า
เออ เมื่อประตูกับหมุนใส่มันเหมาะ
นักกีฬาใหญ่ได้นี่นะ
ว่าเฮามันก็กรรมการเพิ่นบ่เฮาโอ้
สมเลยไหม เบิ่งคักๆเมื่อประตูข้างใต้นี่
เฮามันระดับระดับทีมสะ
เตะสำได้สำนึง
ว่าซาน
อะไร
บ่ผ่านเด้อ
ใหญ่ซื้อก็ยังวะเตะบ้านก็ยังบ่โด
อะไร เขาเก็บแห้งมันบุก
หรือว่าบ้าน
อาบานไกลขึ้นแล้ว
ทีหลัง
บ้านก็
ระหว่าง
เฮ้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 
นี่บานอยู่
เป็นทางเข้าลงนะ
ทางมสนะบอเออส่งให้หมู่เออ
อืม
เอาเข้าไปขัดได้พูดนะ แฮมบ่ถึงเขาดอกเขาสูงกันดิ
เออ
บานฟ้าปลุงไง
บานถึงมือ
ดันขึ้นดันขึ้นลูกพี่
เออ
เกตเกต
ดันขึ้นรถ
ดันขึ้นพี่
เออโยนให้เบอร์สิบเบอร์สิบเปิดขึ้น
นี่ บอลบอลเละเลย
เออ
อืม อ๋อ
บานไหลเป็นแข้งลงไป จับจับติดพี่นะ
อากองเสียเบื้องน่ะมีแต่รุ่นอาวุโสเด้อ
จับหลังรถ จับหลังเลยลูกพี่
อืม แบ็คนี่สิ ไปปลายแล้ว
เออไปสายไปกันได้กองเสียเบื้อง
ไหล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 
เออ
ดักไว้ดักไว้ เสียบเลย
โอ
เอาเหล็กก้ลางบ่มี
เบอร์เจ็ด
อุ้ยกลางยังไงนะ เอาอีกบ่
ป้ามือนั่นน่ะ คันมีคนจับเสานั่นน่ะเรียบร้อย
ลงไปอีกก็ได้คนเขาไป มึงตีตัว อุ้ยเปล่าเอ้ย ดันขึ้นดันขึ้นดันขึ้น
ถอยถอยถอย
อะไร น้ำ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 
ลูกพี่ลูกพี่ หึ เดี๋ยวมากินกัน
ลืมอีก
โอ้
สวย
เบอร์สิบเอ็ดอ่อนเนี่ยโหลดเมื่อกี้
เห็นแสงเทียนอีกแล้ว อะไรแกโยม
อาบสนาบ่จับบานได้ส่งเข้ามาสุดกลางหน้าประตู
อ๋อ
จานเล็กปล่อยออกเป็นว่ามันบ่เซิงประตูบ่หักเนาะ
เบิดเลยเด้ <laughs> กูบอกกูกินเบิดลูกพี่
อาเป็นบานออกหลังสนาม
หน้าเบิดเลยตายไปเลย
เบิดสิ
อะไรครับกินหรือไปครับ
กระตุกอยู่คือบ่ได้เอามาจากกระตุกใหญ่เด้อยู่ตุกนั่นน่ะเขาเจ้ากินได้น่ะน้ำเฮาได้น่ะ ถ้าโพดได้ บานเตแจหรือว่าบานมุม <laughs> โอ้ ว่าจังได จับคนลูกพี่จับคน โอ้ยบานนะเอาขึ้นมาหน้าพี่ ทำไมทำไมจบดีจบดีลูกพี่ มาสั้น เอามันได้คือเฮาหนูไหม
โอ้สาวเบิดเลย
โอ้ย ข้างนั้นบ่มีกำลังใจแล้ว โอ้โหลืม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  ร้อยโล บุรีรัมย์ร้อยโลอยู่หันนะ <laughs> บุรีรัมย์ร้อยโล แต่ว่ากลัวเขาร้อยว่าจัง ร้อยยี่ว่ะ
เอาหน่อยบ้านนะ
ทันทันมาแล้วนะโอ้ย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
เนียบเนียบ
เข้ากันได้แล้วครับ นักกีฬากินไปแล้ว พอๆกันทั้งสองลุงไง
จานคือบ่ไปอยู่ผู้จาน จังไหนจานเอิ้น จานบ่เห็นค่อยสิไปเปลี่ยนอยู่ไปอยู่นำคนนี้ เด้จานเห็นอยู่เนาะ
ทัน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 
ทันทันทัน
โอ้ย บานมันเด้งฮะ
บานมันเด้งก่อนเนาะ
คันลงห้อยมดสัตว์เต็มคอนี่เรียบร้อยอยู่
เออ บาสำนึกบ่ได้ยั่งแล้ว แข็งสำได้ค่ะมันต้องขึ้นนะ
แม่น ไป let's go ต่อกันอีกทีปลุงไง เฮ้ย ทันทัน
มันทันมันทัน
เอาบานแน่เอาบานแน่
เซ็นเซ็นเซ็นเบิ่งเซ็นแน่ทุกบ้านนั่น
บ่ทอดเช็นบ่
บานเซ็นก็บ่จัก จักเซ็นอยู่นะจ๊ะ
จนบ่เห็นเลยเนาะ
ห้ามเลย กลางกลางกลาง อู้
ถอยล้างน้ำกับบ่ถอย
ขึ้นหน้าไปเลยขึ้นหน้าไปเลย
สิละเด็ด
เข้าบ้านเข้าบ้านมาดิ
นี่แหละ
เฮ้ย
ไปเลยไปเลย
ไป โอ้ย บานนะพ่อให้บาน งามไร
รู้แล้วรู้แล้วนะ
โอ้ย เฮ้ย เหลืองเหลือง บานตัดเกม เตือนก่อน เตือนก่อน มีใบเหลืองหนึ่งในห้วย ยันได้ออกเลยอยู่
โยนเลยโยนเลยถ้าซ้ำแถวสองเลยถ้าซ้ำแถวสองเลย
เสกคนเด้ออย่า เสกอย่ากายคนเขาเลยนะ เสกเสกเสก เสกเด้อ เบิ่งคนเขานะ
ไปบอกว่าบอกว่าอย่าบอกทุกคนผมบอกว่า
คอยเขาคอยเขา
เก็บได้เก็บได้เบิร์ดเลยมีแต่หลังมาเลยนะ
ลินลิน
ถ้าคือยิงมองจะไปเฝ้าส่งไว้หลายเจ้าไปได้อยู่
ลงไปอีกก็ได้มั้ง อัดบ้านมาหลับ
อยู่นี่แล้ว เอาออกมาปิดประตูเนี่ยกว่า พาไปใกล้เลย น้ำอยู่นี่แล้ว ส่งเลย คันได้ก็หอดแบบนี้นี่ไอ้อยู่นะเดี๋ยวนี้นะเร่งนะเร่งทางนะ
ไปเดี๋ยวนี้ไป
โอ้ย
ถอยเอาบานซี่เอาบานซอยกันเนี่ย เบิดเวลาปลุงไง
ศูนย์ศูนย์